มันหาไม่เจอโอ้กูเกิดลุมเกิดกับลุมบินแหละ
เราต้องเสียเวลา หนูนี่แหละ
กู
วันนี้200
ตานี้ที่ปั่นไฟนะไม่จุกบอกก่อน
เฮ้ยเนิร์ด
โอ้โหกูจุกไม่ได้เป็น กูไม่เป็นเอาจริงๆไม่เป็นว่ะแตก
เดี๋ยวจุกเป็นด่านเนี้ยเขาจุกโหดมาก
บ้าบอจริงเชียว ไหนไหนอยู่ไหนเดี๋ยวพี่จุกเองเนี่ย
อยู่บ้านเล็ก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 กูแตกกูแตก
พี่เดียวปาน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 
ได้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 สวัสดีครับ <laughs> ออกแตกตู้แม่ง อ่ะเอ้ยตามเพื่อนอยู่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 
โอ้ ย เดี๋ยวมันนี้
โอ้ยกระเทยลมเสีย นี่300ไปสิ
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลานประหารต่อ
ใช่จ้ะ ขอแค่บอก
เหมือนมีรูนนะเพราะว่าเครื่องมันแตก
ไม่มีไม่มี
เหรอ
มีแค่เรา
ร้านอาหารปั่นปั่นปั่นสองคนได้ปะพี่ขอไปปั่นฝั่งนู้นบ้างไปแล้ว
ไป
บ้าบอจริงเชียว
อ้าวเราไม่ต้องไปช่วยเพื่อน เดี๋ยว quest หนูไม่ผ่าน
ไม่ช่วยไม่ได้อะดิ เราไม่ได้คนใจจืดใจดำ
เดี๋ยวบอลโล่เปล่าเดี๋ยวเต็ม
พี่บอลโล่พี่บอลโล่
เดี๋ยวเตรียมเลยแล้วโอ้โหห้องวี
พี่เดียวพี่เดียวพี่เดียวอย่าเพิ่งวิ่งอย่าง
กูไม่ได้ว่ะ
ไว
กูไม่ได้ว่ะเจอกูว่ะ
เดี๋ยวมันวิ่งไวแล้ว
เจอกูนะแต่กูยังลากไม่ได้ว่ะกูขอวนก่อนแป๊บนึงไปเพื่อนดึง เพื่อนดึง
พี่เดียวพี่เดียว
เพื่อนตายละ
เราไป
เฮ้ยหลุด
โอ้ยเพื่อนหลุดหลุด
เอ้า
4% เย็ดแม่
หลุดหลุด
โอ้โหหลุดเฉยเลยวันนี้กูก็หลุดนะจำได้ว่า 4% กูรวมบริไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันมีหลุดฮุกหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มันเป็นมันน่าจะเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่พี่ อยู่กับพี่อยู่พี่ พี่จุกกระแถวบ้านใหญ่ปั่นตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านใหญ่ตอนนี้ขอ
เราไปปั่นเครื่องหลังต่อนะ
เครื่องไหนนำเลยค่ะ
มาตามมาตามมาอีหนู
ไหน ไหน
นี่ข้างหลังนี่
วิ่งไว
อ้าวเจอใครวะอ้าวเจอเพื่อนเว้ยเอ้ย
ที่มีสปีน
แกนี่ก็ใช้สปีนมั่วซั่วเลยเนาะ
อยากใช้อ่ะมันไวดีมันทันใจ
พี่อยู่กับเพื่อนนะแต่พี่ช่วยไม่ได้พี่บอกก่อน
แต่แล้ว เพื่อนตายเลยทั้งหนึ่ง
ใคร ใครนอนอยู่อ่ะ
เพื่อนพี่ช่วยไม่ได้มันอุ้มอย่างเงี้ยให้ทำไง แทงหลัง
เอาแทงหลัง
เพื่อนจูบบ้านใหญ่ โอเคพี่ปั่นต่อพี่ปั่นต่อพี่ปั่นต่อ เมื่อกี้ปั่นไม่ได้เว้ย
ปั่นเท่าไหร่ละ
ครับเครื่องแตกไปเยอะมากเลย เฮ้ยปั่นไม่ได้ ไม่เงยไม่น่าเลยกู โอ้โหโดนได้ไงอ่ะ กูถามจริง
โดนไปแล้วดิ
พี่เดียวมาทาง
นิกกี้
มันเดินตาม
นี้ต่อ ไปไหนพี่เดียว
มันเดินตามไอ้เหี้ยมันเดินตาม
นี่ฝั่งตรงข้ามเลย
พี่ตรงนั้นมันมีคนล้ม
มันเดินตามไอ้บ้า
อ๋อจะไปทางถนนเหรอ
เห็นปะเนี่ย
โอ้เครื่องพี่แรงจัดเลยแต่ตั้งเครื่องใหม่เถอะ
ไม่เห็น
ข้างเนี้ย
ตั้งเครื่องใหม่มันโล่งตั้งเครื่องใหม่
ยังไม่เห็นพี่เดียวอ่ะเมื่อกี้ก็อยู่ด้วยกัน
รีบ
กูไม่น่าเล่นตัวเต้นเลยกูแตกเลย
แมปอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูเดิน
ไปหาคนปั่นสองคนคนปั่นคนเดียวคนวิ่ง
ผม
เจอเพื่อนเจอเพื่อนใช่ป่าววะใช่ใช่ใช่เจอเพื่อนไม่จือไม่เจอวะ เจอไม่เจอไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอเพื่อนไม่เจอเพื่อนไม่เจอเพื่อน
เจอสิไม่ได้มาทางผม ลุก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 
ไหนบอกไม่มีรูน นี่แน่อีดอก
เดี๋ยวผมไปช่วย
ตบหน้าไปทีหนึ่งเบา
ใครช่วยอ่ะพี่เหรอ
ไม่มีอ่ะมาคนหนึ่งอ่ะ
ผมไง
เพื่อนเพื่อนปั่นไฟอ่ะ
เออให้เพื่อนปั่นไป
เฮ้ยไม่มีธนาโทอ่ะเองปั่นเลยพี่ฮิวตัวเองเองปั่นปั่นเองช่วยพี่เองปั่นย้ำเลยเครื่องไม่เหลืออะไรแล้วเมื่อกี้ประมาณ70หายหมดแล้วปั่นเลยปั่นเลยเดี๋ยวพี่ฮิวตัวเองได้
โอ้โห
ๆมันวิ่งกลับมันวิ่งกลับนะ
กลับเหรอกูฉีกอีหรอเฮียอะไร
มันวิ่งไป
นิกซ้ำเครื่องเดิมนิก
โอเคพี่ล่ะ
มันไล่คนเดิมฮัลโหล
ดีแล้วล่ะ
พี่ฉีกให้พี่ฉีกให้ปั่นปั่น
ปั่นประมาณ30-40
ปั่นเลยปั่นเลย
เหมือนมันกลับมาหาผมอะ
ไม่รู้ดิกลับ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 
ได้ด้วย หนึ่งจึก พี่อ้ำซ้ำได้พี่ผมฉีกมาไกล
ไม่ได้ไม่ได้กูฮิวก่อนกูไม่ได้กูเลือกฮิวก่อน
พี่อ้ามไปหิวอะไรตรงนั้นมาใกล้ๆหนูนี่
ฮะตรงนี้แหละ ผีมาพี่เห็นทุกทิศอ่ะ ปั่นเลยปั่นเลยไม่มีธนาโทปั่นเลย มีแค่กระดูกหัก
แกยัง
เอาหลุดบ้าบอ
ใส่ใครลากไหมอ่ะเพื่อน
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
อีทรยศอีดอก
พี่เห็นเพื่อนแล้วพี่เห็นผีด้วยกูเห็นทุกอย่างตอนนี้
บ้าบอฉีกเอา
อยู่ มันปั่นอยู่เธอ
Thunder Calling กูแตก ไม่ Nurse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  เดี๋ยวพี่กลับไปปั่นเครื่องเดิมพี่ไปละ
โอ้ยอีดอกนี่ คนปั่นจะเสร็จอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ไปซ้ำ
รูนอยู่ไหนก็ไม่รู้โอ้เครื่องไม่เหลือเฮียอะไรละเครื่องเหลือ0แล้วเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยว
ฆาตกรปั่นไม้อีดอก
เออ
น่า
เครื่องพี่เหลือ0% พี่ปั่นเครื่องเดิมอยู่เดียว ได้ 30ละ
พี่โอเคโอเค เดี๋ยวผมวิ่งกลับไป ขอแกะโทเทมขาวก่อน
40 40 40รอช่วยเพื่อนก็ได้ปะ50แล้ว50 แล้ว
หน้าเลย ไอ้ผม ได้ ได้
แต่ผีเนี่ยพี่ปล่อยแน่นอนกูไม่ย้ำแน่นอนจังหวะเนี้ยแทงหลังหมด60 60
มันมีโนวันปะ
ไม่รู้อ่ะ
แกะโทเทมไปอันหนึ่ง
70 70หาพี่เปล่าวะไม่รู้นะ
บิงนะ
มาหาพี่ปล่อยแล้วเครื่อง80เครื่อง80เครื่อง80%นะพี่ปล่อยมันมาหาพี่ปล่อย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ลุมฮิวหน่อย
กลับ
เครื่องไหนอ่ะพี่ว่าขอพี่ว่า
นู่นเครื่องมุมนู้นเลย
เนี่ยเครื่องเนี้ยเครื่อง
ตั้งเครื่องใหม่ตั้งเครื่องใหม่เลยพี่ปั่นไม่ได้วะอยู่แถวพี่อยู่
นี่เนี่ย3 คน
ปั่นเลย
แล้วเพื่อนเสือกโอ้โห
มันโดดเรียกเหรอกลับไปหาสบายกูแล้ว
ไหนห้าว
กูซ้ำ
น่าจะอยู่กับเพื่อนนั่นแหละ
เออเออเดี๋ยวไล่เพื่อนถือหน่อย
เพื่อนตาย
มันห้าวอ่ะ
เครื่องพี่เหลือ 50% เหลือ 50% โหจาก
มันลากมา
80เหลือ50อ่ะไอ้บ้า
มันลากมาว่ะ
ใจแข็งว่ะ
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
60 60 60
ใจแข็งว่ะ
ต้องมีอะดรีนาลีนไหมเนี่ย
ใจแข็งว่ะ
70 70 70 70
ใจแข็ง ผมเต็มรอประตูรอประตูรอประตูผมเต็มแล้ว
เดี๋ยวนะ
ประตูอยู่ไหนกูไม่รู้ โอ้ยประตูใกล้กูกำลังเปิดประตูถนนน่ะกำลังเปิด
ผมไปข้างหลังผมไปข้างหลัง
โอ้ยหนูขอเปิดประตู
เอาได
ไปไป้ไปไปไป ไปดิไปดิ
พี่เปิดเลยฝั่งนั้นน่ะหนูพวกหนู
อ๋อพี่เปิดประตูถนนนะกำลังเปิดเลย
โอเคโอเค
เออ
พี่เดี๋ยวโทเทม
พี่ test no one ให้
บ้าบอไม่มี
ผีมาว่ะพี่เปิดสุดนะมาว่ะแห่อยู่
เปิดออกเลยเปิดออกเลย
ที่สุดนะพี่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยทันปะน่ะทันปะน่ะเขาไปประตูอ่ะ
สุดว่ะ พี่ทัน พี่ต้องสุดว่ะพี่ต้องสุดจริงๆว่ะกูสุดเลยกูสุดเลย เพื่อนมาเพื่อนน่าจะออกได้อ่ะ
โอ้ ย ว้า
เพื่อนอยู่กับพี่นะมันไม่อยู่
ย พี่เดียว
เดี๋ยวพี่ซ้ำให้
เพื่อนอยู่กับพี่แล้วนิกกี้อยู่ไหน นิกกี้อยู่ไหนวะ
พี่เดียวมาบอลโลกหนูเลยเปิดให้เสร็จก่อนพี่เดียวพี่เดียวอย่าเปิดออกนะหนูขอแตะ
ไม่มีโนวา เอา
<laughs>
บ้าบอ
ไม่ฝันนะสิไม่อยาก
ยกเลย
ไม่มีบอลโล่อ่ะไม่มีบอลโล่อ่ะเดี๋ยวมีปะ
นี่
ไปเลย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 
เอาออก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 
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเริ่มตาหน้าไปเริ่มตาหน้า
หนูออฟให้
ออกสิครับ
โอ๊
ออกดิออกดิ
ย
เดี๋ยวมันก็หมด15 วิจะขำให้
เหมือนมีแทงหลังค่ะ
แทงหลังไม่พอโบโลไม่ติดแทงหลังหลงอีก
ผีไม่โมโหพี่แน่นอน กูไปเอสเต็มสองโคตรเนียน
บ้าบอชิงเฉียว
โอ้พี่เดี่ยวได้ตั้ง23,000ไม่เห็นทำอะไรเลย
เอา พี่ไม่ทำอะไรพี่ปั่นไฟไง
โอ้ย
พี่จู๊กไงฮัลโหล
คะแนนจุก
พี่มาอุ้มพี่อ้ำไง
กู 7,400 มีคิดดูดิอะคะแนนจุกกูเองเท่าไหร่อะพี่ 7,400